ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคน หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จครับ วันนี้ก็ลงไปเกี่ยวข้าวที่โคกศรีสุพรรณ ครับ วันนี้พาน้องนพเก้าเอ้ยน้องก้าวเจริญ หลงอยู่เรื่อยครับนพเก้ากับก้าวเจริญ พาน้องก้าวเจริญครับออกมาเดินเล่น มากับพี่ๆต้องคอยดูแลครับ พวกพี่ๆมันแกล้ง เนี่ยโดนไปหนึ่งที ต้นเงินครับมันชอบ ไป อะไรไป มันชอบไป มันห่วงลูกครับ ว่าเขาทำลูกมัน ครับ ไปหาพ่อ วันใหม่ พ่อวันใหม่ครับ วันใหม่หยุดเลย วันนี้ก็ปล่อยน้องๆลงมาเล่นนะครับ หลังจากไม่ได้ลงมาหลายวันเกี่ยวข้าว เสร็จจากทำนาเสร็จก็จะได้อาบน้ำให้แล้วครับ ไม่ไหวแล้วพวก แพะก็ไม่ได้อาบน้ำให้นานแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้เราต้องอาบน้ำให้ครับ จะเป็นพวก มันมีตัวเหลือบตัวไรครับ เกาะอยู่ในตัวของมันมันคล้ายๆเหานี่แหละครับ เราต้องได้อาบน้ำให้ทุกเดือนทุกอาทิตย์ ถ้ามีเวลาครับอาบให้ทุกอาทิตย์เลยครับ แต่นี้ไม่ค่อยมีเวลาก็เดือนละครั้งก็ยังดีครับ ปล่อยน้องๆมาเล็มหญ้า นะครับ นี่ เจ้าข้าวเม่า นะครับ ไปครับน้องข้าวปั้น ข้าวเม่ากับข้าวปั้น เห็นผมเรียวอย่างนี้โอ้บ้าพลังนะครับไอ้พวกสองตัวนี้มันบ้าพลัง อากาศ ร้อนครับ กลับมาจาก ทำนาก็ ตอนนี้ก็จะ4 โมงแล้วครับ ไปพาน้องๆลงมาเล็มหญ้า ไม่ได้ออกมาเล็มหญ้านานแล้วครับ ไปไหมเอ่ย ต้องคอยอยู่ใกล้ๆครับ ถ้าไม่อยู่ใกล้มัน เดี๋ยวไอ้ใบหยก ควายเพศเมียตัวนั้น มันจะแกล้งน้องครับ นะครับ มันจะวนเวียนเข้าไปอยู่ใกล้ๆน้อง มันก็จะแกล้ง ครับ ตัวนี้ครับ คิวต่อไปรอคลอดอยู่ครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาออกมาเลี้ยงแพะเลี้ยงควาย พาออกมาเลี้ยงน้องๆมาเล็มหญ้า ควายก็หลังจาก เสร็จงานที่บ้านโคกสูงมาก็กินฟางข้าวอย่างเดียวครับ มันไม่มีเวลาออกมาเลี้ยงครับ เกี่ยวข้าว เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จเมื่อวานครับ วันนี้ก็ไปเกี่ยวที่โคกศรีสุพรรณอยู่ที่สกลนครครับ อยู่ที่ บ้านแม่ยาย เกี่ยวเสร็จก็เพิ่งขึ้นมานี่นะครับ จูงเข้าร่ม ไม่ไหวครับ ให้ตัวเล็กมันร้อน ต้องพาเข้าร่ม อากาศ ช่วงนี้ก็ร้อนมากครับ ถึงฤดูหนาวแล้ว ตอนกลางคืนหนาวครับ ตอนกลางวันอากาศมันก็จะร้อน ส่วน ตะไคร้ก็ นี่ครับ ไม่ได้รดน้ำมานานแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ มัน ไม่ค่อยสวย ปล่อยให้ควายเข้ามาเล็มหญ้าแล้ว ต้นกล้วยที่ปลูกไว้ก็มันมีอาการเหมือนจะ เป็นโรคครับ ก็เลยไม่ได้ดูแล ให้น้องแพะกินเลยครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงพื้นที่ก่อนครับ ดินมันไม่ดีครับ ผมเคยปลูกกล้วยมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ผมคิดว่าผมปลูกผิดฤดู ผมก็มาลองใหม่ มันก็เหมือนเดิมครับ เขาบอกว่าเป็นที่สภาพดิน เดี๋ยวปล่อยให้เป็น ดินธรรมชาติก่อนครับ ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำมัน ครับไปดูเจ้าตัวเล็กก่อน อากาศร้อนๆ ตัวเล็กมีอาการยังไง แม่ใบหยก
ต้นเงิน
แม่อะไรแม่ต้นเงิน ลูกน้องก้าวเจริญ
อย่าเอาไป
หอบแล้วครับ
มันหอนนั่น
เห็นไหม แล้วก็น่าจะได้พากลับแล้วครับ
อย่าไปย่างคือมันไหนหุย
น้องก้าวเจริญร้อนแล้ว กล้วยก็ มันก็จะสวยเฉพาะแถวนี้นะครับ ก็ออกปีแล้วมีลูกแล้วครับ แต่มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ครับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไป ตอนเด็กๆกันครับ มันร้อนมันออกแดด ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณกลุ่มพลังรักทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ